สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเอา ตัวก๊อปมาให้ดูนะครับ ว่าตัวก๊อปเป็นยังไงนะครับ เวลาจับ จับนะครับ เข็มจับนะครับ จับเวลาตัวนี้จะไม่มีตีกวาดเห็นไหมครับเสี้ยววิจะไม่ทำงาน ถ้าใครกดจับเวลาแล้วเป็นแบบนี้นะครับ รุ่นนี้คือของก๊อปนะครับ ถ้าของแท้ลองกลับไปดูคลิปย้อนหลังครับตัว อี เอฟ ห้าห้าศูนย์ นะครับ ว่าจับเวลาแล้วเป็นยังไงนะครับ มันจะตีกวาดนะครับ อันนี้เข็มปกติเลย ส่วนเครื่องนะครับ เครื่องเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือก๊อปนะครับ ย้ำว่าก๊อปนะครับ ข้างตัวเรือนก็จะแบบไม่เนียนนะครับ ตัวนี้ มันก็จะแบบ เห็นไหมครับ ผมให้เล่นแสงดู ความเนียนก็จะ ลดลงไปนะครับ ผมจับให้ดูอีกทีนะครับ เวลาเราจับเวลา เข็มวิ ตัวนี้จะทำงาน เข็มเสี้ยววิตัวนี้จะทำงานตีกวาดนะครับ ถ้าลูกค้าเป็นแบบนี้ก็ หรือเพื่อนๆเป็นแบบนี้ก็ก๊อปนะครับ ที่ผมเคยบอกไว้ศูนย์ถึงสิบนี่คือเสี้ยววินะครับ รุ่นไหนที่มีศูนย์ถึงสิบแบบเนี้ยจะต้องตีเป็นตีเข็มกวาดนะครับ แบบนี้คือก๊อปแน่นอน แล้วของแท้จะไม่เป็นแบบนี้นะครับ ติ๊กเกอร์เนี่ย สายเนี่ย ถ้าลูกค้าซื้อมาใหม่ๆ ของแท้มันจะแปะแค่ด้านเดียวนะครับ เป็นแบบฟิล์มขุ่นๆนะครับ อันนี้แปะสองด้านหุ้มมาเลยดีกว่า แล้วก็ ดีกว่าคาซิโออีกแปะ <laughs> แล้วตัวนี้เสี้ยนเนี่ยเนี่ยหลังสายครับเสี้ยนเต็มเลยครับ ตัวแท้ก็ไม่เป็นนะครับ ลูกศรก็ไม่คมนะครับ ร่องลูกศร ส่วนฝาหลังที่ผมบอกจะต้องตีนะครับ ด้านในมีตัวเลข แล้วฝาจะหนากว่า อันนี้ฝามันบางครับ แล้วก็ไม่มีตัวเลขไม่มีอะไรเลย เกลี้ยงๆเลย นะครับ ส่วนฝาหลังติ๊กเกอร์ถ้ามาของใหม่แบบนี้คือก๊อปนะครับ ถ้าของแท้จะเป็นเลเซอร์อยู่ตรงนี้แล้ว แต่รุ่นนี้มันหมดไปนานแล้วครับ ถ้าเป็น redbull นี้ดูง่ายๆเลย มัน มันหมดไปแล้วรุ่นนี้ ดูงานฟอนต์ ฟอนต์ก็จะไม่ค่อยคมไม่ค่อยลึกนะครับ เนี่ย ตัว E ตัวนี้ก็ไม่ลึก นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ อันนี้จะคมมากนะถ้าเป็นแท้จะไม่คมนะครับ เนี่ยตรงนี้คมแล้วก็บางเห็นเป็นฟอนต์เลย สะท้อนเห็นเลยเห็นไหมครับ สะท้อนเป็นตัว E ขึ้นมา ตัว Edifice ก็เหมือนกันนะสะท้อนเลยไหมครับ แต่เหล็กคมครับ คมมาก ผมไล่ให้ดูเลยนะครับว่าก๊อปเป็นยังไงนะครับ ดูลูกศรครับ ลูกศรยังไม่เหมือนกันเลยนะครับสามสามอัน โอเค ก็ไงฝาก เพื่อน ดูเป็นแบบนี้นะครับของก๊อปนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เหมือนเดิมนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ